บริษัทเจ้าคุณเกษตรพืชผล จำกัด เล็งเห็นถึงความสำคัญของพืชผลทางการเกษตรในประเทศไทย จึงร่วมส่งเสริมเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง เพื่อเพิ่มมูลค่า ด้วยการแปรรูปเป็นสารให้ความหวาน ที่ใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม กว่า 3 ทศวรรษที่เจ้าคุณเกษตรพืชผลดำเนินการผลิตและจำหน่ายน้ำเชื่อมจากหัวมันและแป้งมันสำปะหลัง ที่คัดสรรคุณภาพเป็นอย่างดี ไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมหรือ Non GMO โดยมีฐานการผลิตหลักตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เราดำเนินธุรกิจบนพื้นที่โรงงานกว่า 53 ไร่ โดยพื้นที่โรงงานได้ถูกออกแบบจัดสรรให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรม และดำเนินการภายใต้ระบบคุณภาพต่างๆ อันประกอบไปด้วย โรงแป้ง โรงน้ำเชื่อม โรงบรรจุและจัดเก็บ โรงไฟฟ้า โรงบอยเลอร์ และบ่อไบโอแก๊ส ซึ่งมีกำลังการผลิตไม่น้อยกว่า 70,000 ตันต่อปี หรือคิดเป็นปริมาณหัวมันสำปะหลัง 350,000 ตันต่อปี ด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมอาหาร ภายใต้ตราสินค้า ตัวซีบนใบไม้ การผลิตน้ำเชื่อมของบริษัทเจ้าคุณเกษตรพืชผลจำกัด ถูกรับรองด้วยมาตรฐาน ISO 9001 มาตรฐานสุขลักษณะที่ดีในการผลิตอาหาร GHP Good Hygiene Practice มาตรฐานควบคุมดูแลความปลอดภัยในทุกกระบวนการผลิตอาหาร SACCP Hazard Analysis and Surgical Control Point ระบบมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยสำหรับการผลิตอาหาร FSSC 22000 Food Safety System Certification เริ่มตั้งแต่การตรวจรับคุณภาพหัวมันอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพอย่างเป็นระบบ บนพื้นฐานของความปลอดภัย ก่อนเข้าสู่กระบวนการสกัดน้ำแป้งด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ควบคุมโดยบุคลากรผู้ชำนาญการ เพราะเราทุ่มเทและใส่ใจทุกขั้นตอน จนได้น้ำแป้งที่มีคุณภาพ ก่อนลำเลียงเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำเชื่อม เพื่อให้ได้น้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นและบริสุทธิ์สูง ตามมาตรฐานฟู้ดเกรดและมาตรฐานอุตสาหกรรมภายในประเทศ โดยน้ำเชื่อมจะถูกแบ่งไปบรรจุตามประเภทสินค้า และผ่านการฆ่าเชื้อ UV ที่โรงบรรจุและจัดเก็บสินค้า ซึ่งมีพื้นที่กว่า 1,232 ตารางเมตร เพื่อรองรับสินค้าทุกบรรจุภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า เพียงพอต่อการจัดส่งไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งทุกขั้นตอนการผลิตมีการตรวจสอบโดยทีมงานที่มีประสบการณ์ เพื่อทดสอบคุณภาพและความปลอดภัยตามมาตรฐานอย่างมืออาชีพ ด้วยห้องแลบปฏิบัติการเคมีที่ได้รับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยในการวิเคราะห์ทางกายภาพและคุณสมบัติทางเคมีของผลิตภัณฑ์ เราไม่หยุดยั้งในการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มองค์ความรู้ ความสามารถเพื่อที่จะเดินหน้าเคียงข้างลูกค้าและส่งเสริมเกษตรกรไทย ให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย และนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม รวมทั้งผู้ประกอบการรายย่อยทั้งภายในและต่างประเทศ นอกจากคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ใจ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ คือนโยบายการจัดการสิ่งแวดล้อมและชุมชนตามมาตรฐานการรับรองระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 14001 น้ำเสียกว่า 4,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวันที่ได้จากกระบวนการผลิต จะได้รับการบำบัดก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ และนำมาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียน อีกทั้งเรานำกากและเปลือกมันสำปะหลังที่ถูกคัดแยกจากกระบวนการผลิต ปริมาณ 250 ตันต่อเดือน มาเป็นวัสดุปลูกพืชผักปลอดสารพิษชนิดต่างๆ บนพื้นที่กว่า 5 ไร่ และโรงเพาะเห็ดอีก 4 โรงเรือน เพื่อแจกจ่ายให้กับพนักงานในองค์กร โรงเรียน โรงพยาบาล และชุมชนในท้องถิ่น เรายังคำนึงถึงปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลต่อภาวะโลกร้อน Greenhouse Effect โดยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก จนได้รับมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ 3 และ Carbon Footprint ในแต่ละผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังมีการวิจัยและพัฒนาปรับปรุงการผลิต เพื่อดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด Bio Circular Green Economy หรือธุรกิจสีเขียว ร่วมกับสถาบันวิจัยชั้นนำของภาครัฐ ในการรักษาฐานทรัพยากร และความหลากหลายทางชีวภาพให้สมดุล และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความหวานที่ถูกคัดสรรอย่างดี แต่เราคำนึงถึงทุกกระบวนการที่จะส่งผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน ทำให้บริษัทเจ้าคุณเกษตรพืชผล จำกัด ดำเนินธุรกิจภายใต้หลักความมั่นคง ยั่งยืนต่อทั้งธุรกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมตลอดไป CKAPSWEET มุ่งมั่นพัฒนาความหวานอย่างมีคุณภาพ เพื่อคุณ